ครับ สวัสดีครับ ORP 3 นะครับ วันนี้มาเปรียบเทียบ Lenovo Tab Extreme นะครับ ก็เทียบกับในส่วนของ Samsung Galaxy Tab S8 Ultra นะครับ มาดูกันว่าสเปคและราคาจะแตกต่างกันแค่ไหน เดี๋ยวมาฟังกันครับ ครับ ขอเริ่มจาก S8 Ultra นะครับ หน้าจออยู่ที่ 14.6 นิ้วนะครับ จอเป็นแบบ AMOLED 10 บิตนะครับ ในส่วนของ Lenovo นะครับ 14.5 นิ้ว จอเป็นแบบ OLED 3K Refresh Rate 120 Hz ในส่วนของชิปนะครับ S8 Ultra นะครับ ใช้ชิป Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ ในส่วนของ Lenovo ใช้ MediaTek Dimensity 9000 ในส่วนของแรมและหน่วยความจำนะครับ อยู่ที่8 GB หน่วยความจำอยู่ที่ 128 GB Lenovo อยู่ที่ 12 GB หน่วยความจำอยู่ที่ 256 GB นะครับ ก็เป็นอะไรที่มากกว่ากันเท่าตัวเลยนะครับ ในส่วนของกล้องหน้านะฮะ และกล้องหลังนะครับ อยู่ที่ 12 ล้าน กล้องหลังอยู่ที่ 13 ล้านและ 6 ล้าน Lenovo นะครับ กล้องหน้าอยู่ที่ 13 ล้าน กล้องหลังอยู่ที่ 13 ล้านและ 5 ล้าน แบตเตอรี่นะครับ ให้มาอยู่ที่ 11,200 มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ 45 วัตต์ ในส่วนของ Lenovo นะครับ อยู่ที่ 12,300 มิลลิแอมป์ชาร์จไวอยู่ที่ 68 วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าจัดมาเหนือเหนือกันทีเดียวเลยนะฮะ ราคานะครับอยู่ที่ 45,900 บาท ในส่วนของ Lenovo นะครับ คาดการณ์ว่าอยู่ที่ 46,500 บาท คือไม่ต่างกันเลยนะครับ ต้องไปดูของจริงนะฮะ แล้วก็สามารถใช้ปากกาได้เหมือนกันนะครับ ต้องลองไปทดสอบกันแล้วนะฮะ ในส่วนนี้ สเปคจัดมาแข่งกันทีเดียวเลยนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช Soft Care Plus มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ jojoba oil ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เพงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า